สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ มีพันธกิจมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตเพื่อรับใช้สังคม ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งสู่องค์กรแห่งนวัตกรรมและใส่ใจสิ่งแวดล้อม ปัจจุบัน สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อม มีการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วยสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม โดยทั้งสองหลักสูตร เปิดรับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และคุณสมบัติตามข้อกำหนดของมหาวิทยาลัยทักษิณและกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เริ่มเปิดดำเนินการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการจัดการเรียนการสอนและผลิตบัณฑิต ให้มีความรอบรู้และเชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทั้งสัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำชายฝั่ง มีการส่งเสริมพัฒนาให้มีทักษะในการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การบูรณาการความรู้เข้ากับเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพื่อพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีคุณภาพ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปส่งเสริมคุณภาพชีวิต และถ่ายทอดเทคโนโลยีต่อชุมชน ภายใต้ปรัชญา รอบรู้วิชาการ เชี่ยวชาญปฏิบัติ พัฒนาคุณภาพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เริ่มเปิดดำเนินการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการจัดการเรียนการสอนและผลิตบัณฑิต ให้มีความรอบรู้และเชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการ การป้องกัน และการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและมลพิษสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการเรียนรู้ทั้งในด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ไปบูรณาการอย่างเป็นระบบ มีทักษะในการปฏิบัติงานด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เพื่อนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม สามารถปรับเข้ากับลักษณะงานสิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึกเชิงอนุรักษ์ และรู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ภายใต้ปรัชญา จริยธรรมนำปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ช่วยพัฒนาศักยภาพ ให้ผู้เรียนสามารถเลือกปฏิบัติได้อย่างอิสระ อาทิเช่น โครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลิกภาพ โครงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ค่ายเยาวชนรักทะเล งานประชุมด้านวิทยาศาสตร์และทรัพยากร และการทำงานร่วมกับชุมชน ผ่านทางชมรมต่างๆ เป็นต้น สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยทักษิณ ยังคงมุ่งมั่นและพัฒนาผลิตบัณฑิตให้มีความพร้อมในการทำงาน มีทักษะทางปัญญา ความรู้ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ความรับผิดชอบต่อชุมชน เพื่อสนองความต้องการสู่สังคม